เรามีภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ ต้องส่งเงินให้พวกท่านทุกเดือน ประมาณว่าถ้าจะให้เราย้ายไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ ต้องส่งเดือนละ 20,000 บาท มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาลงคลิปสาย เพราะว่าดาวน์โหลด Apple ซอฟต์แวร์อัปเดตของ Apple มัน 17.4 เนาะ แล้วทีนี้ iOS 17.4 พออัปเดตเสร็จ ปรากฏว่า นาฬิกาข่อยเนี่ย มันโทรออกบ่ได้ Apple Watch โทรออกไม่ได้นะคะ ก็เลยแก้ไขทุกอย่างตามขั้นตอนนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วก็เข้าไปในเมืองในทาวน์นะคะ ของ Huddersfield ไปที่เซ็นเตอร์ของ Apple เลย เขาก็พยายามแก้ไขมันก็ไม่ได้ เขาก็เลยให้เบอร์โทร Apple Support มา ก็เลยโทรหาเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 3 โทรหาเขาประมาณตอน ไม่ใช่บ่าย 3 สิ อ๋อ แย่ บ่าย 3 ก็เขาค้นนั่นดู connect to ของเราเนาะ ทีนี้เขาก็เลยแก้ไขให้ทำตามขั้นตอนที่เขาบอก สรุปแล้วตอนนี้ใช้ได้ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเดี๋ยวนี้ทำไม iOS หลังจากที่อัปเดตแล้วมันมีปัญหานะคะ นี่เป็นครั้งที่สองที่มีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ เกี่ยวกับมัน connect กับ Apple Watch เนาะ อ่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ ข่อยอัดอั้นนะ ข่อยเลยอยากระบายว่าเป็นหยังข่อยจั่งมาช้านะ อ่ะ น้องธนีบอกว่าฟังป้าแก้วพูดหลายคลิปทำให้หนูคิดว่าหนูก็โชคดีมากที่สามีเข้าใจ เพราะเราบอกเขาตั้งแต่แรกก่อนจดทะเบียนสมรสว่า เรามีภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ ต้องส่งเงินให้พวกท่านทุกเดือน ประมาณว่าถ้าจะให้เราย้ายไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ เขารักเรา เขาก็ต้องรักพ่อแม่เราด้วย ต้องส่งเดือนละ 20,000 บาทเป็นขั้นต่ำ และไม่รวมอย่างอื่นเบ็ดเตล็ดที่จะมีเหตุฉุกเฉินเข้ามานะคะ เธอบอกว่าผ่านมา 13 ปี สามีทำตามคำพูดทุกอย่างทุกเดือนไม่เคยขาด ไม่ต้องรอให้บอกนะคะ ไม่ต้องรอให้ถาม ไม่ต้องรอให้ทางบ้านโทรมานะคะ แล้วก็ครอบครัวของน้อง ญาติพี่น้องก็รักและนับถือสามี แล้วก็เข้าใจนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้เริ่มเก็บเงินค่ะ พ่อแม่เสียหมดแล้ว จึงไม่ต้องมารับภาระเหมือนเดิม ลืมบอกไปว่าสามีแล้วก็หนูทำงานหาเงินกันทั้งคู่ เก็บได้เท่าไหร่ก็เข้าบัญชีเดียวกัน คือเข้าบัญชีร่วมกันนะคะ แชร์แอคเคาท์นะคะ แต่ใช้บัตรคนละใบ เรากลับไปเที่ยวไทยด้วยกันทุกปี ครั้งละไม่ต่ำกว่า 6 อาทิตย์ ตอนนี้เข้าปีที่ 14 ก็ยังรักและเข้าใจกันเหมือนเดิมทุกวัน ไว้มีโอกาสจะทักเข้าไปเล่าให้ฟังนะคะ เธอบอกแบบนี้ ก็ยินดีกับคุณสิริการด้วยนะคะ เธอมีสามีที่ประเสริฐมาก หลายๆ คนนะคะ ที่ป้าแก้วหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากให้สาวๆ หลายๆ คนนะคะ ก่อนที่จะตกลงแต่งงานหรือตกลงย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ คุณจะต้องตกลงคุยกับสามีให้รู้เรื่องก่อนนะคะว่าคุณมีภาระอะไร แล้วเขาสามารถซัพพอร์ตส่วนนี้ได้ไหม ที่จะให้คุณลาออกจากงาน แล้วก็ย้ายตามเขาไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าถ้าเราอยู่เมืองไทย เขาทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ เขาสามารถซัพพอร์ตให้เราได้เดือนละเท่าไหร่นะคะ อันนี้ต้องคุยต้องตกลงก่อนที่จะแต่งงานกันนะคะ แต่หลายคนนะคะ ไม่ทำอย่างนั้นนะคะ กลัวเขาไม่เอา กลัวเขาทิ้งนะคะ กลัวเขาคิดว่าเราอยากได้เงินเขา ก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไร พอหลังจากที่แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว มันก็น้ำท่วมปากนะคะ พอเวลาถามไป ก็บางคู่ก็เกิดปัญหาทะเลาะกัน หรือทำไมเมื่อก่อนไม่เป็น ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงมาเป็นนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องคุยกันก่อนแต่ง อย่างป้าแก้วนะคะ ป้าแก้วบอกว่าป้าแก้วมีลูกสองคนนะคะ คนหนึ่งอยู่กับพ่อป้าแก้ว คนหนึ่งอยู่กับอดีตสามีป้าแก้วนะคะ คือแบ่งลูกกันคนละคน แล้วป้าแก้วต้องรับผิดชอบลูกคนโตนะคะ คือต้องส่งเสียเลี้ยงดูเขาตลอด แล้วก็บางครั้งป้าแก้วจะต้อง เวลาพ่อฉุกเฉินหรืออะไร ก็ต้องช่วยซัพพอร์ตพ่อบ้างนะคะ แล้วในทุกๆ ตรุษจีนนะคะ ป้าแก้วต้องส่งเงินกลับให้ทางบ้าน คือให้น้าของป้าแก้วนะคะ เพื่อที่จะไหว้ทุกปีนะคะ หรือมีเหตุฉุกเฉินอะไรด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ส่งทุกเดือนนะคะ สำหรับพ่อแล้วก็สำหรับน้าสาวป้าแก้วนะคะ ที่เลี้ยงป้าแก้วมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ อันนั้นก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูอะไรมากมายนะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่มีเงินใช้อยู่แล้ว แล้วทีนี้แต่กับลูกชายป้าแก้วเนี่ย ป้าแก้วชวนเขามาอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ เขาไม่มา ดังนั้นก็ต้องส่งเสียเขานะคะ จนเรียนจนจบ ตอนนี้เขาก็มีครอบครัว ก็ยังต้องมาส่งเสียเลี้ยงดู <laughs> เลี้ยงดูอีก มันบ่ใหญ่ มันขอแต่เงินนะ เพราะมันมีลูก มันก็ให้ลูกมันโทรมาขอเงิน ลูกมันหัวก็ 4 ขวบนะคะ จักมันสอนกันจั่งใด เว้าเป็นเป็น ขอเงินย่า ย่าก็ตก โอ้ย หลีกบ่พ้นนะ เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ <laughs> สอนแต่ผู้อื่น แต่สอนเจ้าของบ่ได้นะ นะคะ แล้วป้าแก้วก็เอาเรื่องนี้มาฝากเล่าสู่กันฟังเนาะ ไปแล้วค่ะ